สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้จากรายการเต็มร้อยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นวันที่ สิบสี่ เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะฮะณขณะนี้เราอยู่ที่นาของพี่ป๋องนะฮะคนเก่าคนโก้คนเดิมนะครับ เอาละบนเนื้อนาผืนเดิมนะครับซึ่งจะมีถนนคอนกรีตรอบคันนาแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นบ้านของพี่ป๋องเองนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดนะฮะที่ต้องการ แร่ธาตุชนิดพิเศษตราปลาคู่นะครับ อันนั้นก็จะเป็นโรงเก็บปุ๋ยนะฮะ ซึ่งสามารถมารับได้ที่นี่เอาละเรากลับมาที่พี่ป๋องนิดนึงข้าวที่ปลูกนี่พันธุ์อะไรครับ
สี่เจ็ดครับ
สี่เจ็ดเป็นข้าวหนักเนาะ
ขอขอขอสี่เจ็ด
ก็ขอสี่เจ็ดเอาละเราหว่านตั้งแต่วันที่
ที่สอง
วันที่สองมาจนถึงวันนี้ก็คือสิบสองวัน นะครับส่วนหนึ่งครับท่านผู้ชมเมื่ออสองวันที่แล้วเราเพิ่งฉีดคุมค่ากันไป นะฮะ ก็จะเห็นว่า เขียวสดดีจังนะซึ่งยาคุมค่า ไม่สามารถที่จะ ทำให้ข้าวสะดุ้งได้นะครับ อันนี้จะเป็น ข้าวโดยรวมนะฮะซึ่งเดินทางมาถึงสิบสองวัน สภาพเป็นอย่างนี้นะครับซึ่งก่อนหน้านี้อากาศร้อนมากนะครับ ดินค่อนข้างแตกแห้งสืบเนื่องจากอากาศที่ร้อนจัดนะแต่ณขณะนี้ข้าวขึ้นมาสวยงามจริงๆ ครับสำหรับแปลงนี้เดี๋ยวเราจะถือว่าเป็นแปลงเทสสินค้าของชุดฉีดพ่นซุปเปอร์สี่สหายอย่างที่ถืออยู่ นะครับแล้วก็แร่ตาปลาคู่นะครับ ก็จะถ่ายแปลงนี้จนกระทั่งวันเก็บเกี่ยว ในครั้งต่อไปเราจะมาพบกับ ข้าวแปลงนี้อีกในช่วงของ ข้าวเริ่มแตกกอนะครับ วันนี้รายการเต็มร้อยลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ